สวัสดีครับ ผมนายธนาวุฒิ ไชยคำภา พลศึกษา หมู่ 1 เลขที่ 008 นะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องแผนการสอน 5 ขั้นนะครับ 1. ขั้นนำหรือเตรียมให้นักเรียนเข้าแถวตอนแถวละ 5 คน แล้วก็สำรวจจำนวนนักเรียนนะครับสำรวจการแต่งกายเช็คชื่อ แล้วก็ความพร้อมในการเรียนนะครับ แล้วก็เช็คอาการเจ็บป่วยของนักเรียน ให้นักเรียนอบอุ่นร่างกาย โดยการกายบริหารนะครับ จะเป็นเช่น การยืดเหยียดกล้ามเนื้อหัวไหล่ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อแขน แล้วก็ยืดเหยียดกล้ามเนื้อขานะครับ 2. ขั้นอธิบายหรือขั้นสอนนะครับ ครูจะอธิบายวัตถุประสงค์ของการเรียนในวันนี้ การเรียนในวันนี้ก็คือ การหยอดลูกโฟร์แฮนด์นะครับ 1. จะสอนวิธีการจับไม้ การจับไม้แบบ forehand grip คือจะใช้นิ้วชี้เป็นตัวควบคุมนะครับ 2. ครูจะสาธิตการจับไม้ การยืน การเหวี่ยงแขน และการสัมผัสลูก สาธิตให้ดูทั้งด้านหน้าและด้านข้างเลยนะครับ การสาธิตนะครับ เราจะยืนท่าเตรียมเราจะยืนหันหน้าเข้าหาเน็ตยืนที่จุดกึ่งกลางของสนาม โดยเท้าที่ถนัดจะอยู่ด้านหน้าเสมอนะครับ จะเป็นการยืนแบบเท้านำเท้าตาม การจับไม้เราจะจับแบบ forehand grip นะครับ การเคลื่อนที่เราจะเคลื่อนที่ด้วยการวิ่งหรือว่าการสไลด์ ส่วนการตีลูกนะครับ การตีลูกคือการจะใช้หน้าไม้หงายเฉียงขึ้นเล็กน้อย สัมผัสลูกด้วยแรงเบาๆนะครับ แล้วก็วิธีการเคลื่อนที่กลับยังจุดเซตเตอร์ ก็คือเราจะวิ่งหรือสไลด์ข้างถอยหลังนะครับ โดยห้ามหันหลังให้เน็ต เราต้องหันหน้ามองคู่ต่อสู้เสมอ 3. ขั้นฝึกปฏิบัตินะครับ แบบฝึกที่ 1 ครูจะให้ฝึกนักเรียนฝึกทักษะการหยอดลูกโฟร์แฮนด์ด้วยมือเปล่า แบบฝึกที่ 2 นะครับ ครูให้นักเรียนฝึกจับไม้แบบ forehand grip จากนั้นจะฝึกเหวี่ยงไม้เปล่าๆ โดยยังไม่ใช้ลูก ครูจะเดินตรวจและแก้ไขท่าทางให้แต่ละคน แล้วก็แบบฝึกที่ 3 นะครับ ครูจะให้นักเรียนจับคู่ ฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายโยนลูกเบาๆ ครูเดินดูและให้คำแนะนำเป็นรายบุคคล เช่น ลดแรงหน่อย หรือเปิดหน้าไม้ขึ้นเล็กน้อยครับ 4. ขั้นนำไปใช้ ครูจะให้นักเรียนจับคู่ฝึกโต้ลูกสั้นๆ หน้าเน็ต โดยเน้นการหยอดสลับกันไปมานะครับ แล้วก็จะจัดเป็นเกมใครหยอดแม่นสุด เพื่อสร้างแรงจูงใจในการฝึกทักษะการหยอดลูกโฟร์แฮนด์นะครับ 5. ขั้นสรุปนะครับ จะให้นักเรียนคลายอุ่นร่างกาย ให้นักเรียนเก็บอุปกรณ์และล้างมือนะครับ แล้วก็จะสรุปการเรียนทักษะเรื่องการหยอดลูกโฟร์แฮนด์ แล้วก็จะให้นักเรียนจดสรุปท้ายชั่วโมง ขอบคุณครับ